เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาสายงานการสอน ดิฉันนางวิไลลักษณ์ โตประภัสร์เป็นผู้เข้ารับการประเมินครั้งที่สองระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันจะประจำชั้นมัธย-เอ่อประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง มีชั่วโมงการสอนอยู่ที่ ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะคะ ในการจัดองค์ประกอบที่หนึ่งนั้นมีการจัดการด้านการเรียนรู้ โดยได้มีการศึกษาด้านหลักสูตรทั้งหลักสูตรแกนกลางตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงหลักสูตรของโรงเรียนนะคะ แล้วเมื่อนำมา เอ่อวิเคราะห์แล้วก็ได้นำมาจัดการเป็นแผนการเรียนรู้ ซึ่งในการจัดการแผนการเรียนรู้ในครั้งนี้ได้ทำในวิชาภาษาไทยนะคะ โดยในการจัดทำการเรียนรู้นั้น แผนการจัดการเรียนรู้นั้น ยึดผู้เรียนเป็นหลัก และมีการวิธีการสอนที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอน รวมทั้งมีการที่ใช้วิธีการสอนในลักษณะของเชิงรุกหรือ active learning นะคะ นอกจากที่จะจัดการทำแผนการสอนแล้วนั้น ก็มีการจัดทำนวัตกรรมสื่อใบงานต่างๆ เพื่อใช้รวมถึงที่นำขึ้นไปใช้ใน เอ่อ ในระบบของดิจิตอลด้วยนะคะ โดยบางครั้งก็มีการอัปโหลดงานต่างๆขึ้นไปบนจอ เพื่อให้นักเรียนได้ดูโดยทั่วกัน มีการเผยแพร่นะคะ นอกจากนี้ในการจัดการทำตามแผนแล้วก็จะมีการวัดและประเมินผล นอกจากจะมีการวัดและประเมินผลด้วยการสังเกตให้นักเรียนออกมาปฏิบัติ ก็จะมีการวัดและประเมินผลโดยการใช้แบบทดสอบนะคะ เป็นแบบทดสอบที่หลากหลาย นอกจากนี้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นนี้ ก็จะต้องมีการศึกษานะคะ มีการศึกษาหา เอ่อ ข้อต่างๆในของนักเรียนของเรา คือมีการทำวิจัยเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือในการที่ เอ่อช่วยเหลือในการที่ส่งเสริมให้นักเรียนของเรา เมื่อวิจัยมีการวิจัยแล้ว อะไรที่เป็นส่วนด้อยเราก็จะมาเติมเต็ม อะไรที่เป็นส่วนเด่นเราก็จะมีส่วนเสริมให้เด็กนักเรียนนะคะ นอกจากนี้ นอกจากจะมีการจัดการเรียนการสอนที่มีหลายรูปแบบแล้ว ก็จะต้องรวมถึงการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน การจัดบรรยากาศในชั้นเรียนนั้นจะต้องมีหลากหลายรูปแบบ โดยที่ยึดคำว่าน่าเรียน น่าอยู่ น่าดูนะคะ สะอาดสะอ้าน ลักษณะของห้องที่จัดเรียนนั้นอาจจะจัดเป็นกลุ่ม หรือว่าอาจจะจัดเดี่ยว แล้วแต่บริบทของการจัดการเรียนการสอนในแต่ละครั้ง ซึ่งในการจัดเรียนการ เอ่อ การสอนนั้นนะคะ นอกจากที่จะ สอนในเรื่องของวิชาการแล้วต้องสอนคุณลักษณะที่ดีให้แก่นักเรียนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องมารยาทนะคะ เรื่องระเบียบวินัยต่างๆ โดยที่เราจะใช้ในกิจกรรมโฮมรูมนะคะ เรามีทั้งกิจกรรมโฮมรูมในช่วงเช้า หนึ่งในบางครั้งในช่วงเย็นของวันพฤหัสหรือวันศุกร์หรือวันเสาร์เอ่อวันพุธเราก็จะมีการเสริมให้นะคะในช่วงสุดชั่วโมงสุดท้าย ด้านที่สองนะคะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ เอ่อในการทำ เอ่อข้อมูลของนักเรียนจะใช้ระบบของการทำข้อมูลรายบุคคลนะคะในการจัดทำเรื่องของป พ ห้าแล้วก็เอ่อเป็นจัดการเรียนรู้ของแต่ละบุคคลนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยเป็นการช่วยเหลือนักเรียนด้านหนึ่งก็คือเราจะได้มีการไปพบปะนะคะกับผู้ปกครองได้รับข้อข้อมูลต่างๆจากทางด้าน บ้านของนักเรียนนะคะแล้วก็ได้มีการนำมาช่วยเหลือในด้านต่างๆสำหรับการที่ดิฉันได้ ทำหลักสูตรตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วนะคะในการโรงเรียนในการที่จะทำของวิชาการของเรียนนั้นก็คือในปีนี้ได้ทำร่วมกับทางวิชาการจะทำหลักสูตรภาษาศิลปะ แล้วก็มีการทำแผนยกระดับเกี่ยวกับ อาร์ ที สำหรับป หนึ่ง นะคะ ต่อไปก็คือการปฏิบัติงานต่างๆของสถานศึกษาเพื่อยกระดับ ดิฉันเนี่ยได้ร่วมกับคณะครูนะคะร่วมกันทำปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นงานในโรงเรียนต่างโรงเรียนงานที่ได้รับมอบหมายทั้งหมดนั้นก็ได้ร่วมงานกันจัดทำด้วยกันนะคะส่วนในการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองก็จะมีการทั้งกลุ่มไลน์ไลน์กลุ่มของส่วนตัวนะคะไลน์กลุ่มส่วนตัวมามีการพูดคุยกันส่วนตัวไลน์กลุ่มหรือแม้กระทั่งในเพจของโรงเรียนนะคะที่มีการติดต่อกันได้ นอกจากการที่ดิฉันพัฒนาด้านเด็กแล้วก็ยังมีการพัฒนาตัวเองทางด้านวิชาชีพด้วยโดยมีการไปอบรมซึ่งสมัยนี้นอกจากไปอบรมโดยปกติแล้วก็จะจะมีการอบรมออนไลน์ต่างๆอยู่ที่ว่าเราสนใจอย่างไรอย่างดิฉันเองก็จะไปอบรมทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเนื่องจากจะเนื่องจากว่าอยากจะมีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นเพื่อจะได้นำมาใช้กับเด็กนักเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีให้เราอบรมในหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราไปอบรมมาในในโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีครูที่ไปอบรมหลากหลายแล้วก็มีความรู้ที่หลากหลายเราก็จะมาทำ พี แอล ซี ร่วมกันเพื่อที่จะมาหาข้อสรุปในการที่จะมานำมาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านสื่อวิธีการสอนต่างๆนะคะเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของการที่เรามีการทำนวัตกรรมมีทางทำเพิ่มเติมหรือเอาที่ส่วนที่ดีๆเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ทำให้เป็นเป็นรูปแบบที่เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเด็กเพิ่มเติมนะคะ สำหรับความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากวิชาชีพนี้พอเราได้ได้เรียนรู้ต่างๆได้วิเคราะห์ต่างๆเราก็สามารถนำมาจัดนะคะจัดการเรียนการสอนได้หลากหลายรูปแบบนะคะ สำหรับระดับความสำเร็จในการพัฒนางานพัฒนาด้าน ที่เรียกว่าประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนสำหรับป หนึ่ง นะคะดิฉันได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบบฝึก แบบฝึกการอ่านการเขียนโดยใช้การผสมสระสำหรับเด็กป หนึ่ง ซึ่งในการนี้ก็สามารถนำนำสิ่งที่ได้มานะคะไปช่วยกันเรียนรู้ของเด็กให้ได้มากขึ้นโดยจะมีวิธีการต่างๆตั้งแต่เริ่มสอบก่อนเรียนหลังเรียนวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์แล้วก็จัดการเรียนรู้และประเมินสรุปผลนะคะ ซึ่งการวิเนี่ยจากที่เราวิเคราะห์มีการทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนก็จะทำให้ทราบถึงพัฒนาการที่ดีมากขึ้นนี่นะคะในภาพนี้ก็จะเป็นการใช้นะคะการใช้นวัตกรรมที่ได้สร้างเพิ่มเติมขึ้นมาทางด้านภาษาไทยนะคะ พอนักเรียนที่ได้ออกแบบไปแล้วเราให้นักเรียนทราบนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนักเรียนก็จะมีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงการที่ให้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ถ้าถ้า ผลการดำเนินงานนี้ก็จะมีทั้งผลทางด้านเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพซึ่งสัมฤทธิ์ผลได้เป็นอย่างดีนะคะ องค์ประกอบต่อไปก็คือการมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านการศึกษา ทางด้านโรงเรียนมีการมอบหมายงานให้ดิฉันในรูปแบบของโครงการนะคะในปีนี้ก็จะมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องผลระดับ อาร์ ที นะคะแล้วก็ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเด็ก ฟันสวยยิ้มใส นะคะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับทันตะรวมทั้งอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการทัศนศึกษาซึ่งปีนี้เทอมนี้ยังไม่ได้เริ่มจะดำเนินการในเทอมหน้านะคะซึ่งการทำงานรับผิดชอบตามโครงการที่ได้รับมอบหมายดิฉันก็ทำเต็มที่รวมทั้ง ทำงานตามที่ผู้บังคับบัญชาได้สั่งมาหรือว่าได้ชี้แจงมาให้ทำก็ทำตามสุดความสามารถนะคะ ส่วนความสำเร็จในด้านต่างๆนี่นะคะจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับบุคคลภายนอกนะคะการร่วมมือร่วมใจกันหรือการปฏิบัติงานนะคะตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบนะคะ ต่อไปเป็นการประเมินตนในด้านของการรักษาวินัยคุณธรรมและจริยธรรมจรรยาบรรณทางวิชาชีพอย่างแรกเลยนะคะก็มีความยึดมั่นในสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความยึดมั่นนะคะเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยนะคะมีความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะมีความยึดมั่นทางหลักของพระพระมหากษัตริย์ไทยนะคะต่อไปก็มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความสำนึกที่ดีรับผิดชอบต่อหน้าที่ดิฉันเป็นครูที่ถือว่าเมื่อมาอยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะก็จะทำตามเหมือนโรงเรียนคือบ้านของเรามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำทุกอย่างให้เหมือนเหมือนบ้านของเรารักโรงเรียนให้เหมือนรักบ้านของเรานะคะต่อไปกล้าคิดกล้าตัดสินใจ เอ่ออันนี้ต้องยกความดีให้กับทางโรงเรียนถ้ามีอะไรที่เราจะต้องเสนอแนะหรืออะไรทางโรงเรียนสามารถให้เรามีข้อเสนอแนะให้ได้ทำให้ไม่ว่าดิฉันหรือบุคลากรในโรงเรียนสามารถที่จะกล้าแสดงออกได้นะคะกล้าเสนอแนะได้ต่อไปก็มีจิตอาสานอกจากตัวเองจะมีจิตอาสาแล้วนะคะก็ยังต้องเผื่อเอ่อเขาเรียกว่าเอาความเผยแผ่เอ่อความเผื่อแผ่ในด้านการมีจิตอาสาลงไปสู่เด็กด้วยให้เด็กได้มีส่วนร่วมนะคะ ต่อไปก็คือการมุ่งสัมฤทธิ์สู่งานมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลัง ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการสอนหรืออื่นๆ ดิฉันก็ทำเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถของตัวเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ว่าจะเป็นกับเด็กเพื่อนครู หรือประชาชนทั่วไปผู้ปกครองผู้ปกครองทั่วๆไปนะคะ มีความเสมอภาคซึ่งกันและกันไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ มีการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู สิ่งที่ทำอยู่ก็คือรักในอาชีพของครู รักศักดิ์ศรีของในตัวเองของคุณครูนะคะ อะไรที่มองแล้วทำแล้วไม่ได้ไม่เหมาะสมก็จะไม่ทำให้เกิดขึ้นนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เฉพาะเรานะคะ ก็ยังมีเด็กมีผู้ปกครองมีคนอื่น เราต้องมีความรักเคารพในศักดิ์ศรีของผู้อื่นเช่นกันนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ต้องต้องดูด้วยว่าแต่ละคนมีความแตกต่างซึ่งกันและกันนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ อันนี้ ข้อนี้นะคะเป็นหัวใจหลัก เป็นหัวใจหลักของความเป็นครูที่จะทำให้เราอยู่ โดยที่เขาเรียกได้ว่าดำรงตนอยู่ได้โดยที่ไม่มีสิ่งที่ผิดเข้ามาในในในตัวของเรานะคะ ก็จะได้มีการอบรมนะคะ จากท่านนิติกรที่จะมาให้ความรู้ของเราว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ส่วนอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือการมีวินัย การรักษาวินัย นะคะ ด้วยความที่ดิฉันถือว่าการเป็นครูเป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรีนะคะ ดิฉันรักในอาชีพของครู สิ่งที่ดิฉันทำทั้งหมดก็จะทำด้วยความรัก ก็จะต้องมีการครองตนให้ดี วางงานครองตนครองงานให้ดี แล้วก็เชื่อได้ว่า ในวันต่อๆไปในเส้นทางการเป็นครูของดิฉัน ก็ยังจะต้องยึดมั่นในสิ่งนี้ต่อไปค่ะ ขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ